สวัสดีค่ะ วันนี้พ่อจะมารีวิวปลาแซลมอนนะคะ ดูนะคะ ดูนะคะ
หิวมากโอ้ย
เป่าเป่า เป่าแรงๆ โอเคได้ยัง
และ
แซ่บ
อร่อยสุดๆจัง นัวมาก
อ่ะเป่า เป่า
นัวมาก ทำนี้ด้วย
โอเค เป่าไหม
กินแซลมอนจิ้มซอสอะไรคะโซอะไรโซอะไรคะ
โช ยุ
โซยุ
โชยุใช่ไหม
ค่ะ
โช ซีได้ไหม
ไม่ อืม
รู้สึกยังไงคะ
รู้สึกดีขึ้นเยอะจ้ะ
อ๋อดีขึ้นแล้วจ้ะ ไปทำอะไรมา
เฮ้ย
ใจเย็นๆสิลูกช้า
เดี๋ยวพึ่งมันร้อนไหมล่ะ
ไม่ร้อนหรอก
โอเคไม่ร้อน อืม
อาถิง
อืม
อาถิงครับ
ขา
ใกล้จะหมดแล้วว่า
ๆโอ้ยเดี๋ยวมามีสั่งมาให้อีกมามีไม่รู้ว่าลูกชอบเนาะ
อืม ทำหน้าฟินใส่กล้องสิ ทำหน้าฟิน ให้กิ่งทำให้ดู
เอ้า
ไม่ต้องจับด้วยนะ
อะไรหลุดนะ
ใจเย็นๆลูกกินช้าๆค่ะช้าๆค่ะลูก มันเป็นยังไงลูกมันเป็นยังไง
ร้อนอ่ะ
ร้อนนะสิคะ
ก็มันร้อนไงก็บอกแล้วน้องอ่ะ
ใจเย็นๆลูก
ให้กิ่งทำให้ดิ จะได้เป่าด้วย จิ้มซอสจิ้มซอส
อ้ำอ้ำ
น่ารู้สึกชม
อ๋อนี่เป็นบางวันไป
บ๊ายบายนะเพื่อนๆมะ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 
จะกินต่อแล้วเหรอคะ
จ้ะ